พร้อมพร้อมพร้อมแล้ว เลยนะ ย้อนถามอีกรอบหนึ่งพี่วันนี้เรามาร่วมเอ่อบริจาคเครื่องของเอ็กซเรย์ให้ทางโรงพยาบาลของกทมเป็นยังไงบ้างพี่
อ้าวเอกพันธ์ตอบ
ก็
เครื่องเอ็กซเรย์เคลื่อนที่
ครับ ก็ดีฮะ <laughs> ก็เลยก็ที่อย่างที่ท่านผู้ว่าบอกนะครับว่าราคามันแพงนะครับราคามันแพงแล้วกว่าจะจัดหางบประมาณซื้อเนี่ยอีกนานมากแต่วันนี้ก็ยังมีนะฮะผู้ที่ใจบุญนะครับผู้ที่อยากจะให้โครงการนี้สำเร็จไปด้วยดีนะครับเพื่อช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยเพื่อช่วยเหลือคนที่เขากำลังทุกข์กำลังกังวลว่าเฮ้ยตกลงตัวเขาเนี่ยติดโควิดหรือเปล่าไปเข้าแถวรอนะครับไปเข้าแถวรอที่จะตรวจโควิดนี่ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงไปโรงพยาบาลเอกชนหาเช้ากินค่ำตรวจที สองพัน สามพัน เขาตายพอดีมีเครื่องนี้ เอ็กซเรย์เคลื่อนที่นี้นะครับผมคิดว่ามันช่วยประชาชนได้เยอะมากเลยจริงๆอย่างน้อยอย่างน้อยก็คือคลายความทุกข์ความกังวลของเขาได้
จริงๆแล้ว ครับจริงๆแล้วมันก็เป็นอะไรที่ที่สำคัญมากเพราะผู้ป่วยนอนอยู่โรงพยาบาลสนามเนี่ยเป็นพันคน
ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นสองวัน สองวันต่อหนึ่งครั้งเขาต้องเอ็กซเรย์ปอด
ใช่
เขาจะให้เขาเนี่ยไปที่โรงพยาบาลออกจากเครื่องสนามมันไม่ได้มันจำเป็นจะต้องอยู่ที่โรงพยาบาลสนามแล้วต้องใช้เครื่องเอ็กซเรย์จากโรงพยาบาลใหญ่เนี่ยเข้ามาที่โรงพยาบาลสนาม
ครับ
เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลใหญ่เขาต้องใช้เขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลสนามที่สร้างขึ้นมาเนี่ย
ครับ ไอ้
ทำขึ้นมาใหม่จะไม่มีเครื่องนี้ใช้
ไอ้นั่นนะสิ่งที่เอ่อโอเคอันนั้นเป็นสิ่งที่ที่จำเป็นของโรงพยาบาลที่เขามีประจำแต่เคลื่อนที่คำว่าเคลื่อนที่เนี่ยมันสามารถที่จะไปได้ทุกที่
ทุกที่ที่มีโรงพยาบาลสนาม
ในชุมชนก็ได้อะไรก็ได้ที่เขาสามารถที่จะไปตรวจให้กับ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในชุมชนที่คิดว่าเฮ้ย ชุมชนของเรามีผู้ติดเชื้อโควิดอยู่ในกลุ่มชุมชนนี้ประมาณสิบคนและที่ต่อๆไปอีกอ่ะ เลยจากสิบคนขึ้นไปเขาจะทำยังไงเขากระวนกระวายนะครับเขาก็ต้องใช้เครื่องนี้ไปตรวจให้เลยคุณจะได้สบายใจว่าตกลงคุณแบบ
ไม่ไม่จริงๆแล้วการใช้เครื่องนี้เนี่ยพลเอกพันธ์ครับนิดหนึ่ง เขาจะใช้เฉพาะคนที่ป่วยอยู่อยู่ที่โรงพยาบาลสนามก่อนเพราะคนที่ป่วยเป็นโควิดเนี่ยเขาต้องเอ็กซเรย์ปอดทุกสองวัน
ครับ ว่าลงปอดหรือยังอ่า
อ่าว่าปอดเป็นยังไงบ้างดีขึ้นไหมจากการที่เอ่อมาวันแรกเออดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะก็ไม่ต้องเอาเอาไม่เอาเครื่องเอ็กซเรย์จากจากโรงพยาบาลใหญ่มาเอาใช้เครื่องนี้อยู่ในโรงพยาบาลสนามเลย
อ่า อันไม่ อันนี้ที่ผมพูดหมายถึงว่าผู้ที่ยังไม่ได้รับการที่เข้าไปช่วยเหลืออย่างน้อยๆคือนอนป่วยอยู่ประมาณเจ็ดวันหกวันห้าวันรอรอคนที่จะมารับไปโรงพยาบาลสนามยังไม่มีที่ผมว่าตรงนี้มันก็สำคัญเออใช่ไหมเขาก็ทุกข์ใจกังวลใจป่วยมานานแล้วไม่รู้ลงปอดหรือเปล่าดีกว่า มีหลายๆเคสที่เขาโทรมานะครับหลายเคสที่เขาโทรมาเนี่ย ห้าวันแล้วนอนอยู่ที่บ้านห้าหกคนอยู่ในบ้านเนี่ยติดกันหมดแล้วไม่เห็นมีใครมารับเลยนี่ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด
ไม่ใช่คุณเอกพันธ์คุณเข้าใจผิด การที่จะตรวจโควิดไม่โควิดเนี่ยเขาต้องตรวจแบบ
สมอบก่อนสวอปสวอป
ใช่ครับ แต่เครื่องนี้เขาไม่สามารถที่เข้าไปในชุมชนได้ไม่สามารถที่จะไปนู่นไปนี่ได้ใช้ได้แค่ในสนามในโรงพยาบาลสนามเท่านั้น
ที่มีสถานที่
เฉพาะอ่าเฉพาะที่มีคนป่วยโควิดอยู่ในโรงพยาบาลสนามเขาจะไปให้ตรวจทุกคนแต่ไม่ไม่ไม่ได้เข้าไปดูชุมชนใครนอนป่วยอันนี้เข้าไปไม่ใช่นะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะผิดเดี๋ยวจะผิดวัตถุประสงค์ถ้าบอกอธิบายผิดวัตถุประสงค์
อ่ะไอ้เคลื่อนที่นี่ไม่ได้ไปทุกที่เลยเหรอ
ไม่ใช่ครับเครื่องมันใหญ่มันหนักมากมันเฉพาะอยู่ที่โรงพยาบาล
ไม่ใหญ่นะเนี่ยอันนั้นเครื่องนั้นนะไม่ใหญ่มากเลยนะ
มันจะต้องอยู่ในโรงพยาบาลสนามอย่างเดียวใช่ครับ
เหรอไอ้ผมเข้าใจผิดเหรอ
เข้าใจผิดครับคุณเอกพันธ์
พี่ดิจริงๆแล้วเราอยากตั้งเป้าที่จะแบบบริจาคสักกี่เครื่องดีอะไรเงี้ย
เมื่อกี้ท่านอัศวินขวัญเมืองนะผู้ว่าอะไรก็เอ่อผู้ว่า
ราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร
นะครับมามาเทบอกว่าขออีกสักเครื่องได้ไหม เพราะว่ามันจำเป็นจริงๆเพราะว่าตอนนี้โรงพยาบาลสนามนะมัน
มันมีสองที่ตอนนี้นะฮะ
มันมันมีตอนนี้สองที่จะมีเพิ่มมาอีก
อ่า ครับ
มาเพิ่มมาปุ๊บเนี่ย คราวนี้ถ้าใช้เครื่องเดียวเนี่ยโอ้โหมันไม่ทันคนตั้งเป็นพันคนกว่าจะเอ็กซเรย์กว่าจะนู่นจะนี่ย้ายไปนู่นไปนี่ขออีกสักเครื่องหนึ่ง
อืม
ผมก็รับปากแล้วว่าโอเคผมจะพยายามที่จะหาอีกเครื่องนึงมาให้ได้ นะครับไม่ว่าจะหน่วยงานไหนหรือใครที่อยากจะบริจาคเข้ามา บอกผม โอ้คุณบินผมอยากช่วย มารับไปหน่อยเถอะโอ้โหผมจะไปรีบไปทันที
เครื่องเท่าไหร่ครับ
เครื่องละตกประมาณสองล้าน
สองล้านเบ็ดเสร็จเลยกลมๆ
สองล้านแต่ถ้า เออเขาเรียกว่า
ซื้อมาก
ซื้อสักก็อาจจะเหลือประมาณสักล้านเจ็ดล้านแปดอาจจะได้
อ๋อลดสามารถลดให้ได้
อันอันนี้คือหมายความว่าถ้าเราซื้อเยอะใช่ไหม
ใช่ครับมันก็จะมีอัตราส่วนลดลงมาได้นะครับเพราะฉะนั้น
อ่า แสดงว่าพี่ท็อปพี่ไทยคือตั้งใจว่าน่าจะบริจาคมากกว่าสองเครื่อง
ทีทีนี้ถ้าถ้า
ไม่รู้ผมพยายามที่จะหาตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะหานะครับว่าว่ายังไงแต่วันที่วันที่สองพฤษภา ถ้าออกตู้มาผมนั่นปุ๊บผมก็ช่วยเลยซื้อเลยนะครับพอสองพฤษภาจะรู้ครับว่าผมจะซื้อได้กี่เครื่อง
อ่า สองพฤษภานี้จะได้อะไรครับพี่ท็อป
สองพฤษภา
จากอะไรฮะจากอะไรครับ
จากจากอะไร
ลอตเตอรี่
ทีนี้ถ้าเกิดไม่มี
บริษัทมังกรฟ้า
ทีนี้ถ้าเกิดไม่มีคนบริจาคเราเราจะควักกระเป๋าตัวเองไหมครับหรือว่า
ตอนเนี้ยเครื่องเนี้ยมังกรฟ้าให้มาหนึ่งล้านผมก็ต้องควักของผมหนึ่งล้าน
ค่ะ
นะครับก็ ตอนนี้คอมมานโดเขาให้ผมมาล้านหนึ่งแต่เงินคอมมานโดเนี่ยที่ผมเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยมันปีละห้าล้าน
ค่ะ
อันนี้ให้ผมมาล้านหนึ่งก่อนผมก็จะเอาเงินล้านเนี่ยมอบให้กับพี่น้องประชาชนก่อน
อ่า
ที่เขาไม่มีจริงๆนะครับไปมอบก่อนและอีกส่วนที่อีกอีกอีกขั้นต่อไปขั้นต่อไปก็ดูก่อนว่าถ้ามันไม่ได้ลดน้อยลงเลยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วผมก็ต้องพยายามเอาตัวนี้ให้ได้ นะครับจะพยายามที่หาเงินตัวนี้ได้นะครับ อาจต้องไป
ซึ่งในส่วนอ่ะ
อาจต้องไปขอร้องนะครับผู้ที่มีอันจะกินทั้งหลายนะครับมาช่วยกันครับผม
อย่างอย่างถ้าคนจะร่วมน้ำใจต้องติดต่อพี่บิณฑ์จากใจตรงไหนที่ไหนครับ
ก็ จริงๆแล้วเข้ามาหรือว่าติดต่อทางมูลที่ร่วมกตัญญูได้เลยนะครับบอกเลยว่าผมจะบอกคุณบีหน่อยอ่าบริจาคช่วยเหลือ
บริจาค ครับ
เอ่อกี่
เครื่องเอ็กซเรย์ปอดเคลื่อนที่
พันกี่หมื่นอ่าผมก็รับไปรับได้เลยแต่เราจะไม่เปิดบัญชี
ค่ะ
เรี่ยรายหรือบริจาคเราไม่เอาละนะเพราะถือว่ามันเป็นอะไรที่เรารู้มันมันมันทำให้ไม่ใช่มันทำให้รู้สึกว่าเรา
มันเป็นดาบสองคม
เราเหนื่อยใจอ่ะ
อ่า
สิ่งที่เราทำรู้ว่าเราทำมันดีๆแต่มันมีคนไปพูดอย่างนั้นอย่างนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ย ทำไปทำไมเพื่ออะไรอ่ะเอาเป็นว่าไม่เป็นไรเอาอย่างนี้ดีกว่าใครอยากให้ผมบอกผมเลย
อ่า
ทีทีนี้ทีนี้มีการคุยกันแล้วใช่ไหมครับว่าจะไม่เปิดบัญชีแน่นอน
ผมไปรับ ไม่ไม่เปิดครับเพราะเราเรารู้สึกว่ามันมันเป็นอะไรที่
ไม่เปิดครับ
ไม่เอา
เขา มันเหมือนกับมันเหมือนกับว่าพอวิกฤตครั้งหนึ่ง
เรา
เราก็จะเปิด เปิดขอเงินเพื่อจะให้คนบริจาคอย่างนี้เราไม่เอาแล้วเพราะว่ามันมันมันมี
อ่า
มันมีซับซ้อนนะครับเรื่องนี้มันมันเป็นรายละเอียดที่แบบซับซ้อนมากแต่ตอนนี้อย่างที่คุณวินบอกนะครับว่าถ้าใครจะ ร่วมบริจาคให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนบอกคุณบินบอกผมบอกทางมูลที่ร่วมกตัญญูหรือบอกที่สื่อกันได้ให้ผมไปรับผมจะคุณบินเนี่ยจะไปรับถึงที่เลยนะครับจะยังไงก็แล้วแต่ขอให้ได้ร่วมบริจาคเท่าไหร่เราก็ไป
อืม
นะครับแต่ขอให้ให้มาบางทางนี้ดีกว่าเราจะไม่เปิดรับครับ
อืมส่วนท่าน
ก็คือแจ้งมาได้โดยตรงเลย
ใช่ครับหน้าเพจคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ก็ได้ฮะที่หน้าเพจเขา
แต่แต่ตอนนี้ผมผมโทษทีนะโครงการผมอีกทีนะเพราะว่าผมก็พยายามที่จะหาเงินนะนะ
ค่ะ
ผมก็ทำเสื้อออกมาเป็นเสื้อบิณฑ์บรรลือฤทธิ์
อ่า
ที่ เอ่อหน้าหน้าเสื้อของผมก็จะเป็นพวกเอ่อที่ผมไปช่วยเหลือมา คนเจ็บคนป่วยหรือไปเรื่อยน้ำท่วมน้ำท่วมมาก็จะเอาตรงนั้นมาเป็นประวัติตรงหน้าเสื้อก็ทำออกมาเอามาจำหน่ายขายนะตัวละสองร้อยผมจะได้ตัวละห้าสิบบาท
ค่ะ
นะครับถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมโดยทางตรงหรือทางอ้อมยังไงก็แล้วแต่ก็สั่งซื้อเสื้อผมได้ นะครับ ตัวละสองร้อยบาทผมได้ห้าสิบบาทถ้าคนสั่งผมสักหนึ่งล้านตัว ผมจะได้ห้าสิบล้านบาท
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมพอได้โอ้โหได้มากมายตอนนี้ผมทำมาคร่าวๆไว้ก่อนเลย ห้าพัน ตัว นะครับเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดให้ดูทีว่าจะดำเนินก็โอนเข้าบัญชีผมได้เลยแล้วผมก็จะสั่งส่งเสื้อไป
ค่ะ
นะครับ
เสื้อตัวนี้ป้องกันอะไรได้มั่งครับเสื้อบิณฑ์บรรลือฤทธิ์
ป้องกันได้ทุกอย่างครับ รับรองฮะไปไหนเปิดให้เขาดูว่าใส่เสื้อบิมลิสทุกอย่างโอเคผ่านหมดเลย
ครับ
ครับผม
ทีนี้ทีนี้เป้าหมายในครั้งนี้เราวางแผนไว้ยังไงบ้างครับว่าจะช่วยไปถึงไหนอะไรยังไง
ช่วยอะไรนะฮะ
จะช่วยไประยะเวลาเท่าไหร่
โอ้โหเราไม่เราไม่สามารถบอกได้ครับว่าระยะเวลาเท่าไหร่แต่เรารู้สึกว่าเราจะช่วยไปเรื่อยๆจนกว่าสถานการณ์มันคลี่คลายจนกว่าทุกอย่างจะกลับมาเกือบเกือบปกตินะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมว่าช่วงณเวลาเนี่ยน่าจะยาว ยาวกว่าครั้งที่แล้ว นะครับรอบสามเนี่ยน่าจะยาวกว่าครั้งที่แล้วและผู้ที่ที่เดือดร้อนก็คือพวก ชาวบ้านนะครับที่หาเช้ากินค่ำแล้วจะมีอีกเจ้าหนึ่งที่ติดต่อมาจะมอบไข่ไก่ให้ผมหนึ่งล้านฟอง
อืม
ข้าวสารอีกประมาณสิบห้าตัน
โอ้โห
เนี่ยผมกำลังรออยู่
ค่ะ
ถ้ารอได้ตอนนี้ผมจะไปให้กับพ่อแม่พี่น้อง แท็กซี่ กับวินมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
นะครับเอาไปแล้วคนละร้อยฟองร้อยฟองนะครับรับมีข้าวสงข้าวสารพร้อมอันนี้ประมาณต้นต้นเดือนพฤษภานี้
อืม อ่า
นะครับ
ส่วนส่วนที่พี่บินตั้งใจว่าจะเดินไปแจกตามบ้านนี่วันไหนคะพี่ที่เป็นเงินเสาร์อาทิตย์นี้
เสาร์อาทิตย์นี้ครับเสาร์อาทิตย์นี้เลยครับเสาร์อาทิตย์นี้ครับรับรองว่ามาตรการของเรานี้ปลอดภัยสำหรับตัวเรา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ชาวบ้านด้วย
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ไม่สามารถที่จะอยู่เฉยๆได้
อืม
หลายๆคนก็เนี่ยพี่บินเพราะผู้นำชุมชนโทรมา โอ้โหไม่มีแล้วเนี่ยทุกคนก็ไม่กล้าออกไปไหนแล้วทำอะไรก็ไม่ได้
อืม
แม้แต่บางทีต้องเอาข้าวสารไปเรี่ยอะไรข้าวสารกันไปมอบให้บ้านนี้ก่อนเอาไป กระบอกหนึ่งบ้านโน้นแบ่งกันไปแบ่งกันไปจุนเจือกันไปไข่มีบ้างก็บ้านละฟองอันนี้เราถือว่ามันมันมันลำบากแล้ววิกฤตมากแล้วเนี่ยเสาร์ที่นี้เราจะเริ่มเลยนะครับ
แบ่งกันไปเขาเรียกแบ่งกันจุนเจือกันไป นะครับ แล้วเรื่องของสัตว์ล่ะครับคุณบินครับยังมีโครงการอยู่ไหมฮะเรื่องของสัตว์ที่เราจะไปช่วยช้างกันนะครับ
หลายเรื่อง
อยู่ที่ว่ามังกรมังกรฟ้า มังกรฟ้าเขาบอกว่างวดหนึ่งก็จะให้หนึ่งล้านบาท
อืม
เดี๋ยววันที่สองลอตเตอรี่ออกเสร็จแล้ววันที่สี่ห้าหกก็จะไปเอาเขาอีกหนึ่งล้าน
อืม
อันนั้นเราจะไปช่วยเหลือสัตว์ นะครับแล้ววันที่สิบหกพฤษภาอีกหนึ่งล้านอันนี้เรามีโครงการอยู่แล้วครับว่าว่าเราจะช่วยได้ตลอดถ้ามังกรฟ้าเขาพูด ตามที่เขาพูดจริง
อ่า
อันนั้นเราเรามีสามารถที่จะช่วยสัตว์ได้อะไรได้เลย
อ่าซึ่งไอ้เงินค่าตัวพรีเซนเตอร์พี่บินเนี่ยค่ะคือเราตั้งใจว่าทั้งหมดห้าล้านที่จะได้มานี่คือจะบริจาคหมดเลยไหมพี่หรือว่ายัง
ให้บริจาคหมดเลยผมไม่เอาเลยครั้งที่แล้วผมได้มาเกือบยี่สิบล้านผมเดินไปประมาณสิบแปดล้านอ่ะ
โอ้โห อืม อืม
ครั้งที่แล้วไม่ได้อะไรกับใครเลยผมเอาเงินผมเนี่ยเดิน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 
ค่ะ
ไม่เป็นไรใครบอกมึงบ้าวะเนี่ย
อืม
ผมไม่บ้าครับ ผมจะเงินเก็บไว้ธนาคารมีประโยชน์อะไรไหมไม่มี ผมจะไปใช้อะไรอ่ะสู้ให้พี่น้องประชาชนมีประโยชน์โอ้โหทุกคน ได้ใช้ได้กินได้อิ่มกัน
พอแล้วพอแล้วจะร้องไห้
พี่ไทยทีเนี้ยคนก็จะแบบเหมือน เหมือนคาดหวังกับเรารอความหวังกับเราที่แบบจะต้องไปช่วยเหลือเขาอะไรเงี้ย
ครับ
อ่า
เออ
ทุกปีเลย
กดดันฮะกดดันมากเพราะเห็นผมเห็นแล้วก็สงสารนะครับสงสารก็นึกขึ้นมาว่ามันมีอะไรขึ้นมาในหัวทันทีว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้พวกเขาได้ เอ่อเบาเอ่อเบาทุกข์ลงบ้างนะครับอย่างน้อยก็ไม่มากก็น้อยนะครับที่เราต้องทำให้เขาสบายใจทำให้เขายิ้มได้ก็นึกโครงการนู่นโครงการโทรปรึกษาเขาตลอดเฮ้ยเนี่ยเราจะทำไงเรามีโครงการไหมมีอะไรนู่นนี่นะเขาก็มีขึ้นมาเออเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะสั่งกุ้งตั้งสามร้อยกิโล
อืม
กุ้งกล้ามกราม
เอาไปเผาให้กับ
บุคลากรทางการ
บุคลากรทางการแพทย์ที่อยู่ที่กับที่กักกันที่โรงพยาบาลสนามแล้วก็ให้ผู้ป่วย
อืม
โควิดด้วยนะครับแบ่งๆกันไปเนี่ย คือความคิดมันมาตลอดว่าเอ๊ะจะทำยังไงเขา มีความสุขทำให้เขาไอ้นี่ทุกข์ได้
ไม่ผมบอกผมดูแล้วเนี่ยอาหารสามมื้อหมูไก่
หมูหมูนี่ยกไปเลยหมูนี่เอาเอาไก่กับปลาอย่างเดียว
ไก่หมู ไก่ปลาหมูไก่อะไรประมาณเนี้ยควรจะมีอาหารทะเลบ้างมีกุ้งอะไรบ้างเท่านั้นเองพรุ่งนี้สามร้อยกิโลนะครับ
อ่า
ผู้ว่ามาทวงเครื่องเอ็กซเรย์
เผาแล้วก็แจกจ่าย
มาทวงอีกแล้ว
ให้กับพี่น้อง
ครับ
อ่า
เมื่อกี้พูดไปแล้วครับท่าน
อ่าพรุ่งนี้ ไปที่หนองจอกอารีนาที่หนองจอกสามร้อยกิโลจะเผาตั้งแต่เที่ยง
ค่ะ
ใส่กล่องกล่องละกิโลหลองกิโลส่งเลยครับสามร้อยกล่อง
อืม
ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ก่อน
ครับ
นะครับนะฮะ
พรุ่งนี้เหรอคะกี่โมง
พรุ่งนี้เผาตั้งแต่เที่ยงฮะ
ค่ะ
พอส่งช่วงประมาณสักบ่ายสามบ่ายสี่โมงก็โอเคน่าจะเสร็จทัน
ยังไงก็ขอเชิญชวนนะครับ
ไปเผากุ้งกันครับ
พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับหรือว่าคนที่มีอันจะกินหรือว่ามีฐานะที่ร่ำรวยและไม่เดือดร้อนนะครับยังไงออกมาช่วยคนไทยด้วยกันนะครับที่กำลังเดือดร้อนอยู่และสถานการณ์โควิดอย่างนี้นะครับอยากให้ออกมาช่วยคนละไม้คนละมือผมคิดว่าคนไทยมีรอยยิ้มแน่นอนครับ
ฝากนิดเดียวครับถ้าใครจะมอบ วัตถุดิบในการประกอบอาหาร นะครับไม่ว่าจะเป็นกะปิน้ำปลาน้ำมุงน้ำมันเป็นไก่เป็นหมูอะไรก็แล้วแต่ไปมอบให้เราได้ที่มูลที่โลกตัญญูบางพลีหรือมูลที่ที่สามย่านตรงหัวลำโพงหรือจะไปที่เอ่อเอ่อโรงพยาบาลสนามที่หนองจอกอารีนากับวัดเราวัดเราคืออยู่พระรามสองนะครับพระรามสองซอยห้าสิบเอ็ดนะครับไปที่นั่นได้เลยนะครับยินดีก็ยัง
แต่ถ้ารอบนี้มีดราม่าเรามีภูมิคุ้มกันแล้วใช่ไหมครับผม ถ้ารอบนี้เรามีดราม่าเรามีภูมิคุ้มกันแล้วทั้งสองคน
ไม่ต้องกลัวครับไม่มีครับผมว่าผมว่าผู้รอดนี้นะไม่มี
ใช่ครับ ไม่มีเราบริสุทธิ์สุดอันนี้ที่สุดแล้วไม่ไม่ไปรบกวนทรัพย์สมบัติใดๆของคนอื่นแล้วฮะเราของเราเดินมาด้วยเอง
เมื่อกี้ยังพูดขอเขาอยู่เลย
ทรัพย์สมบัติไม่ใช่ของ
โอเคขอบคุณครับ